ได้เวลาที่กินนะ นิ่มจัง เอาเลยเอา
นี่ของใครของมัน กุ้งของมาม่า
กุ้งนิ่มปุ้มปั๊มเลยอ่ะ มันนิ่ม
นิ่มตูดและนิ่มปุ้มปัง
<laughs> มันนิ่มปุ้มปั๊มนะ
นุ่มนิ่ม
เพราะมันสีขาวอยากเอาอีกอันหนึ่งอ่ะมีอีกไหม ไม่เห็นเลยอ่ะเห็นอีกเอาอีกอันหนึ่งได้ไหม ได้แค่มีกุ้งสองอันนะ นี่ เอาเลยเอาได้ไหม
ตลกรับประทานอีกแล้ว ทำเป็นตลกรักแต่รักกุ้งเขา
เฮียเฮียอุ้ยอุ้ยไม่ออกไม่ออก แม่ไม่โอ้แม่มีกุ้งอีกอันเอาอันใหญ่ดีกว่าอันนั้นเล็กไป ล้างก่อน เอาสีโทนเนอร์กระจิ้ม ล้าง ได้เวลาที่กินแล้ว
เชิญเถอะ
ง่ายมัน เอาอีกอันได้ไหม
ไม่ได้พอ ไม่ต้องมามองชามใครชามมันไป
แต่ว่าหนูไม่มีเลยอ่ะ
นิสัยไม่ดี ไม่ดีไม่มีก็ไม่ต้องกิน
หนู ไม่ ทำไมแม่ไม่บอกมันต้องเอากุ้งด้วยนะ
บอกสิป้าเขาเป็นคนไทย
ไม่เอา ยังไม่บอกไม่ต้องบอก
ไม่กล้า
หนูเป็นคนธรรมชาติ คนธรรมชาติไม่บอก ของในนี้